วันนี้ก็มาอัปเดตรถเก๋งไซส์เล็กเข้าใหม่นะครับกับวันนี้เลยที่สามเหลี่ยมออโต้นะเป็นวันที่ 20 เมษายนนะพี่ช่วงนี้ใครกำลังมองหารถเก๋งผ่อนเบาๆออปชั่นคุ้มๆลองเข้ามาดูได้ครับถือว่ามีให้เลือกเยอะมากนะก็จะมารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับภายนอกว่าคันไหนราคาประมาณเท่าไหร่ผ่อนยังไงบ้างอ่ะก็เริ่มจากคันนี้คันแรกนะครับก็เป็น City นะครับตัวนี้เป็นตัว 1.0 RS นะครับตัวท็อปสุดเลยนะพี่คันนี้ไปออกใหม่นะ700,000 กว่าบาทนะพี่วันนี้เราขายในราคาเพียง 500,000 กว่าบาทนะพี่ตัวนี้นะถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะและให้มาเยอะมากออปชั่นสวยมากแรงๆเลยเครื่อง City มีเทอร์โบให้อยู่แล้วครับอ่ะดูจากกระจังหน้าครับก็เป็นสีดำลายรังผึ้งแบบนี้นะพี่มาพร้อมโลโก้ Honda และตัว RS สีแดงๆแบบนั้นนะครับไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะคันนี้พี่ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยโคตรสวยครับอ่ะดูตรงล้อหน่อยคันนี้ล้อเดิมๆจากโรงงานนะสี two-tone ครับตรงกระจกมีไฟเลี้ยว LED ให้หล่อๆอย่างนี้เลยกระจกก็เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวนะพี่เท่นะกุญแจ smart keyless เรียบร้อยแล้วครับคันนี้สำหรับคนขี้ลืมกุญแจจบๆนะพกไว้ติดตัวตลอดเวลาพี่ให้ดูด้านหลังกันหน่อยอะ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะแบบ LED พี่ โคตรหล่อสปอยเลอร์หลังสีดำนะหรือถ้าอยากได้แฮชแบ็ก5ประตูในราคา 500,000 บาทเหมือนกันพี่ขายราคาเดียวกันเลยตัว i นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว5ประตูนะขนของได้เยอะพี่ก็เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งเปิดท้ายอะไรอย่างนี้นะถือว่าสามารถเอาไป adapt นู่น adapt นี่ใช้นู่นใช้นี่ได้เยอะนะเปิดท้ายนั่งเล่นเก็บของอะไรได้เยอะเหมือนกันคันนี้ก็มาในดีไซน์เดียวกันพี่แต่เป็นคนละสีนะไฟหน้าก็เหมือนกันสเปคเดียวกันครับ ตัวกระจกก็สีดำมีไฟเลี้ยว LED ให้คันนี้มีสเกิร์ตให้ด้วยสวยๆเลยรอบคันครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะ มาพร้อมท่อหลอกพี่เป็นสเกิร์ตแต่งสวยๆแบบนี้นะ ข้อดีของ5ประตูก็อย่างที่บอกเปิด ท้ายพับเบาะได้ดีไซน์ก็ถ้าเอาครึ่งหน้าก็จะเหมือนกันนะพี่มาต่างกันแค่ครึ่งหลังก็จะเป็นตูดสั้นๆแบบนี้หน่อยก็สวยน่ารักอีกแบบหนึ่งนะหรือถ้าใครอยากได้โฉมเก่านะพี่ไปเลย โฉมเก่าเราก็มีของนะตัวนี้ก็ปี19พี่ ราคาแค่ 300,000 กว่าบาทครับเป็นตัวนี้เป็นตัว 1.5 S นะเป็นเครื่อง 1.5 พี่ไม่มีเทอร์โบครับตัวไฟหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ แบบไฮโดรเจนอยู่นะกระจังหน้าก็ยังมีความดีไซน์คล้ายคลึงกันที่แบบรังผึ้งตัดด้วย สีโครเมียมสวยๆแบบนี้ครับยังแบบมีดีไซน์ที่คล้ายๆกันอยู่นะแต่แบบตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะส่วนล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กสีดำสวยๆแบบนี้นะมีแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้กุญแจจะเป็นแบบธรรมดาไม่ใช่ smart keyless นะพี่แบบเสียบทั่วๆไป ก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวที่ผ่อนเบาลงหน่อยตัวนั้นมันผ่อนเริ่มต้น 9,000 นะถ้าตัวนี้พี่ฟรีดาวน์งวดเริ่มต้นแค่ 6,000 เท่านั้น โคตรสวยครับ สภาพกริบๆเลยหรืออยากได้เป็นสีเทาแบบนี้ก็มีนะตัวนั้นเป็นล้อแม็กเนาะอ่ะล้อกระทะบ้างพี่ตัวนี้ก็จะ save cost ลงมาอีกนะราคาก็ต่างกันหลักหมื่นต่างกันเล็กน้อยตัวนี้เป็นปี18ที่ ปีต่ำกว่าปีนึงราคาต่างกันประมาณสัก 2-3 หมื่นนะประมาณนี้พี่ โคตรสวย ดีไซน์เดียวกันนะครับ แต่เป็นสีเทาเฉยๆแค่นี้แหละ มันนั้นเลย หรือถ้าใคร อยากได้รถเก๋งออปชั่นแน่นผ่อนเบาเลยพี่แนะนำตัวนี้เลยก็จะมีเป็น MG5 นะตัวนี้พี่ ยังไม่มีซันรูฟให้นะ ราคา 300,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้ามีซันรูฟก็ 400,000 กว่า ตัวนี้ไม่มีซันรูฟเอา 300,000 พอ ก็จะเป็นตัวเบาะผ้านะ ปรับเบาะธรรมดาอยู่ยังไม่ปรับเบาะไฟฟ้านะ กระจังหน้าก็สวยๆแบบนี้เลย กล้องมองรอบคันมีให้เรียบร้อย โลโก้ MG แบบเป๊ปซี่พี่สองสีน้ำแดง ไม่ใช่น้ำแดง น้ำเงินแดงพี่สวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้ามีให้เรียบร้อยดุดันนะพี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light แล้วก็ล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงาน สีดำล้วนพี่ล้อแม็กนี่ถือว่าดูมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากนะ กระจกก็ทรงสวยๆแบบนี้เลย ครอบกันรอยมือเปิดประตู คันนี้ก็กุญแจ smart keyless ให้แล้วด้วยพี่ โอ้โห เป็นไงอะราคาเดียวกับพวกซิตี้ตัวเก่านะ ตัวนี้แต่ได้รถปีใหม่พี่รถปี23ไปเลย ตัวนี้รถปี23นะเลขไมล์แค่10,000เดียวครับโคตรคุ้มพี่ สำหรับเก๋งผ่อนเบาออปชั่นแน่นนะ หรือถ้าเป็นตัวปีใหม่ๆขึ้นมาหน่อยอีกตัวหนึ่งของโตโยต้าบ้างดีกว่า 400,000 กว่าบาทพี่ไปออกใหม่นะ5เกือบ600,000วันนี้เหลือ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นโคตรสวย ตัวนี้เป็นยาริสปี23พี่โฉมใหม่ไม่หมื่นกว่าเหมือนกัน สภาพใหม่ๆเหมือนออกใหม่ป้ายแดงพี่เพิ่มเติมคือราคาที่ถูกลงและเลขไมล์ที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะพี่ให้ดูกันหน่อย กระจังหน้าครับก็สีดำพร้อมสีเทา แบบนี้สวยๆเลย ระบบไฟหน้าก็โปรเจคเตอร์นะ ไฟ daytime running light มีให้ ตัวนี้ฟรีดาวน์ก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 เท่านั้นเองครับล้อแม็กสี two-tone เดิมจากโรงงานพี่โคตรหล่อนะ เป็นเก๋ง 5 ประตูอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากในร้านพี่เป็นรุ่นที่ขายดีมาก อ่ะส่วนคุณคันนี้นะพี่ยังไม่ใช่กุญแจแบบ smart keyless นะ จะเป็นกุญแจแบบ เขาเรียกอะไรอะแบบเสียบอยู่ยังไม่ใช่ปุ่ม push start นะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะคันนี้ ดูท้ายรถครับว่าเป็นโฉมใหม่เรียบร้อยครับ ใครอยากได้เก๋ง 5 ประตูเอาไว้ขนของอะไรพี่ อย่างที่บอก อเนกประสงค์นะเก๋ง 5 ประตู แล้วก็ตัวนี้พี่มาต่อกันที่แอคชาร์ดครับ ตัวนี้พี่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้น รถปีใหม่เหมือนกันนะ ตัวนี้รถปี24พี่โอ้โห ไมล์แค่ 7,000 กว่าโลรถปี24พี่ รถเฮ้ยรถปีหนึ่งหรือไม่ถึงปีประมาณนั้นนะ และไมล์แค่ 7,000อ่ะวิ่งยังไม่ถึงหมื่นเลยให้ดูดิ ยังออกใหม่ป้ายแดงพี่กระจังหน้าโคตรสวย คันนี้ระบบไฟหน้าแบบไฮโดรเจนไฟตัดหมอกมีให้ และคันนี้พี่เป็นไง แถมแม็กให้ฟรีอีก 1 ชุดครับ เป็นแม็กรอๆแบบนี้เลยนะก้านเล็กพี่ ทำให้รถดูมีความสปอร์ตนะสำหรับใครอยากได้เก๋งแบรนด์รองพี่แบรนด์รองก็มีข้อดี อย่างที่บอกก็เหมือน MG พี่ผ่อนเบาออปชั่นแน่นครับ แล้วตัวนี้นะมิตซูพี่ศูนย์ทั่วประเทศอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเลย ข้างเต็นท์ก็มีศูนย์อีก รถมีปัญหาขับเข้าศูนย์ในทั่วประเทศพี่เราดูแลค่ารักษาให้นะ หรือนี่แบรนด์รองอีกตัวหนึ่งพี่ออปชั่นแน่นครับมาด้า2พี่400,000 กว่าบาทตัวนี้ โคตรหล่อตัวนี้เป็นตัว SP นะ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น ออปชั่นโคตรแน่นแล้วก็มาด้านี่เป็นรถที่ช่วงล่างดีมากนะขับนิ่มขับสบายพี่เจอโค้งเจออะไรขับไปไม่มีหวั่นพี่ขอแค่อย่าขับเร็วจนเกินไปรับรองปลอดภัยแน่นอนแล้วคันนี้พี่ไฟหน้าเขาก็ตามสไตล์มาด้าพี่ดีไซน์ค่อนข้างมีเอกลักษณ์อยู่แล้วกระจังหน้าก็มีเอกลักษณ์เป็นตัวของเขาอยู่แล้วครับ และแต่งมาพร้อมกระจัง มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันพี่ล้อแม็กอันเดิม รอยเดิมจากโรงงานแล้วก็พวกตัวกระจกนี้ก็มีไฟเลี้ยว LED ให้หรือจะเป็นกุญแจแบบ keyless เรียบร้อยปุ่มกดแล้วนะลืมกุญแจแค่ติดกระเป๋าไว้ไม่ต้องเอาออกรถพี่ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องเอาออกรถต้องเอาออกรถดิเดี๋ยวรถโดนขโมยพูดไปต้องไม่ต้องเอาออกจากตัวพี่ขอแค่มีกุญแจติดตัวตลอดเวลานะคุณปลดล็อกรถได้เลยกดปุ่มสบายๆพี่แล้วคันนี้ตกแต่งมาด้วยสปอยเลอร์สีดำใหญ่ๆแบบนี้นะและครอบไฟท้ายสีดำพี่ และไฟท้ายทำให้รถดูดุดันยิ่งขึ้นนะแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังครับ โคตรหล่อครับท่อนี่เป็น ท่อแต่งเลยสวยแบบนี้เลยนะ ตัวท่อเป็นท่อหลอกตัวหนึ่งนะตัวนี้จะเป็นท่อหลอกตัวนี้ท่อแทนนะอันนี้เป็นท่อแต่ง ทำให้รถแบบเหมือนรถแข่งยิ่งขึ้นพี่อ่ะเป็นไง รอเลยนะเซ็นเซอร์หลังมีให้พี่ คุ้มๆครับสำหรับใครอยากเก๋งนะ นี่แล้วก็หรือถ้าอยากได้เดิมๆกว่านั้นอ่ะตัวนี้มันแต่งมาเนาะโอ้ก็ไม่ชอบแต่งอ่ะบางคนผู้หญิงชอบเดิมๆพี่ไม่ชอบแต่งคันนี้มีให้ครับราคาเดียวกันพี่สีเดียวกันเป๊ะ แต่คันนี้ไม่แต่งมาอ่ะให้ดูรอบคันกันหน่อย ไงถ้าเดิมๆก็จะแบบนี้นะ เดิมๆแต่ได้สเกิร์ตเหมือนกันนะแต่ไม่แต่งสปอยเลอร์แล้วก็ไฟท้ายเขาก็ ไม่ได้ wrap ดำมาให้นะพี่คันนี้ก็สวยไปคนละแบบนะถ้าใครอยากได้เดิมๆก็แนะนำคันนี้หรือถ้าใครอยากได้แต่งจบๆก็คันนั้นพี่ซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย อ่ะก็สำหรับประมาณนี้พี่ใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะ หรืออยากให้รีวิวแบบละเอียดพี่ถูกใจคันไหนสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะพิมพ์เลขทะเบียนหรืออะไรก็ได้ที่บอกว่าเป็นรถคันนั้นอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูพี่แบบละเอียดวันพรุ่งนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยมีรถให้ดูอีกมากมายนะอ่ะ ดูหน่อยไม่ว่าจะเป็นมิราจหรือจะเป็นมาสด้าก็ยังมีอีกนะสีขาวหรืออยากได้สีไหนพี่ทักมาสอบถามได้นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่ใครสนใจรถรุ่นไหนเพิ่มเติมสามารถติดตามได้เลยนะที่ช่องทางนี้มีไลฟ์สดให้ดูด้วยทุกวันนะวันละ 2-3 รอบเช้าเที่ยงเย็นนะพี่ประมาณนั้นสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดแล้วถูกใจแต่ไม่ สะดวกดูคลิปก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่ @123b นะพี่เดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ชมนะสวัสดีครับ